สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งห้าคนครับ ตอนนี้กำลังมา รับน้องชูใจ เพื่อนที่เขาบ้านดุงครับ เข้าไปตลาดครับ สวัสดีครับฮอดแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้าวัดครับพี่น้อง ฐานั่งอยู่หน้าวัดรถก็เอาเขาว่าได้ครับ เพื่อนไม่เอารถเขาครับ สวัสดีครับอ๋อออกมาแล้ว ไปผู้เดียวบ่ไปกับใครวะ ไปกับ น้องฟิล์ม น้องฟิล์มกับน้อง น้องหยังน้อมาแล้ว นั่นไงครับ มาแล้ว มาแล้วครับ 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 มาแล้วกับบ่าวฟิล์ม บ่าวฟิล์ม มาแล้วกับบ่าวฟิล์มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่งตัวรอแท้
เอามาแต่โรงเรียนนี่นี่บ่ทันได้เข้าฮอดเรือนนี่สวัสดีครับน้องฟิล์มสวัสดีครับ แต่งตัวรอจังได๋มาทวงพอ มาทวงพอว่าแต่งตัวรอพี่น้องบ่ทันได้เข้าไปเปลี่ยนผ้าเดะนี่แล้วแล้วก็มาเลย
เออ
ไปสามคนนี่บ่
แม่นค่ะ
ไปกับบ่าวฟิล์มครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไว้ข้างในนะ
แบมบ่ทันตื่นบ่
ยังไม่มาเขาพากันซักผ้าเลยไม่ซัก
มันมีร้านซักผ้าอยู่บ่บ้านดุง
จอยว่ามีอยู่
ที่จอยอยู่บ้านดุงบ่
ครับอุ้ยสภาพ
หน้าตาคือว่าแบบนี้ ซักซัก ก่อนงานแล้วอยากเห็นตัว
คุยว่าไปซ้ำบ่ว่าสิไปเรือนน่ะ
หืม
คุยว่าสิไปเรือนบ่ไปซ้ำบ่
อืมไม่ได้บอกกันมันก็ไกลอยู่เดะไกลกว่าบ้านดุงอยู่สามสิบกว่าอยู่ไปกับเขาอุ้ยพระเจ้า
ปานนั้นเราบ่ไปดอกไกลปานนั้นเราบ่ไป กูไกลคือกันเดะก็ชวนไป
หืม
เลาก็บ่ไป
สิไปอิหยังแหน่โครงการ
อันดับแรกคือเอาผ้าไปซักค่ะ
เอาผ้าไปซักไว้
แม่น
แล้วก็จั่งไปซื้อของ
ก่อนกลับไปเปิดห้องอาบน้ำก่อนค่ะ
โอเค
ซื้อใหม่
ครับหม้องจอดรถไกล รับฝากรถ
โอ้ได้เงินอาญะเลยเดะนี่โรงเรียนมื้อแลงนี่
อุ๋งอิ๋งมานอนอยู่นี่ตัวนี้
หือ
รถ รถอุ๋งอิ๋งบ่น่ะ
ข้างในครับ นอนอยู่ข้างใน
จัก
ที่
เอ้า เขาเจ้าสิตั้งเวทีไสในวัดบ่
แม่นครับ
แม่นค่ะ
มันบ่มี
เอ้า
ต้องเอาหมอลำซิ่ง
อ๋อ คือเป็นแหบๆอีกแล้วมื้อนี้เป็นศิริพรอีกแล้ว
บ่เซากินน้ำเย็นค่ะมันร้อน
บ่เซากินน้ำเย็น
กินแล้วบ่ได้นอน
แหบ มันแหบซุมื้อแหบแต่มื้อนั้นล่ะค่ะ บ่ได้เซา
แหม มื้อแลงได้บ่นี่มื้อแลง มื้อแลงเป็น มื้อแลงเป็นจินตหรารึสิเป็นศิริพร <laughs>
ครูได้เบิ่ง อั่น ในอันนั้นบ่ซั้น
เมื่อคืนบ่
แม่นค่ะเต้ยลา
บ่ได้เบิ่ง หมดบ่ เสียงหมดซะบ่เมื่อคืนน่ะ
ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล อากูมาแล้วก็
เสียง บัดทีนี้บ่มีเสียงเดะบัดนี้คันคนโทรเข้าจั่งซี้
ฮัลโหล คุณแม่ว่าสิมาอยู่
สิเมื่อยบ่
ฮัลโหล เอ้า เป็นจั่งใดก่อนบัดนี้ โอ้ย แม่น ครู เอ่อ ครูสิมารับเข้าบ้านดุง แม่น ครูสิพา อยู่ดอก มื้อแลงอะ ผู้ใดสิมานำแม่แหน่
เจ็ดคนว่าซั้นเลาว่า
มันสิอัดกันไปจั่งใดบ่ได้แม่นรถตู้เดะ สินั่งหลังกระบะ ฮะ
มีเสียงบ่นี่ มีเสียงบ่พี่น้อง มีเสียงบ่ มีเสียงบ่ครับ?